อยู่ข้างใครวะ
<coughs> ใครเป็นผีอ่ะ
เอ้าเน็กเพิ่งเข้ามา
เน็ตเข้ามาเป็นผู้ชมรอบหน้าเดี๋ยวจะเกิดสินะโอเคเฮ้ย
ไปไป
ใครเป็นผีอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ใครวะ
ใคร
กู innocent
ไป
เป็นผีใครเป็นผีอ่ะ
นะ
ไม่อยู่นะ
ใครเป็นผี ใครเป็นผีอ่ะ
เฮ้ยอย่าตีเนียนนะ อย่าตีเนียนนะเว้ย
ใครเป็นผีอ่ะสองคนแล้วอ่ะ
ใครเป็นผี
นู่นน่ะนู่นน่ะตรงนู้นยิงกันอยู่น่ะ
ไม่รู้
ใครเป็นผี
เต้เต้เงียบเต้เป็น
เฮ้ยเต้ฆ่าใคร
ผมโดนผีลุมอยู่เนี่ย เป็นผีเหรอ
ใครเป็นผี
อีนั่นไงอีริปเปอร์นั่นป่ะ
ใครเป็นผีวะน้องเต้มาเป็นพวกพี่ซะดีๆ
โอ้ตาย
ไม่ไปช่วยไหม
ใครเป็นผีวะ
โอ้ยโดนยิงไหมไม่
ทำไมมันไม่เห็นชื่อคนอ่ะเลยไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครไม่หนุกเลย ดีหัวกิวจอมเผด็จการอยู่ไหน อ๋อมันเห็นชุดอยู่นี่หว่ามานี่เลยจะชุดแดงอยู่ไหนหามันสิ
โอ้ย
หามันสิ
ชั่ว แดง
ไม่อย่าทิ้งกัน
เสร็จละเอ้ยโดนเคลี้ยง หูสตันโคตรแนน อ้าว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 ยังไงยังไง ยังไง 3-1เนี่ยยังไง มานี่พอรูปหล่อพอรูปหล่อมานี่เร็วพอรูปหล่อกลับมาก่อน พอรูปหล่อเอ้ยอ่ะลุมลุม ขย้ำ พอรูปหล่อพอรูปหล่อมันมีดงมีดิฟ มีดงมีดิฟ
แดงแดงสู้
หนูแว่นหนูแว่นเรียบร้อยหนูแว่น เดี๋ยวชุดแดง
พี่เนม คนอื่นมารับแทนพี่ไม่ได้วะ
ทุกคนโอบล้อมโอบล้อมเลยที่เข้าข้างหน้าเอง
เนี่ยโดนกัดรอบเดียวเลย ในอีแจงถึงเลย
พี่เดี๋ยวก่อนผมวางกับดักก่อนพี่
เร็วๆมีเวลา1 นาทีในการจัดการพ่อหนุ่มชุดขาวคนนี้
ผมวางกับดักแล้วว่ะ
เดี๋ยวมันต้องแดดเดี๋ยวมันต้องแดดเข้าคนนึงอย่างนั้นนี่
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าวอ้าวเสร็จ
ผมบอกแล้วผมวางกับดักแล้ว
ใคร
เฮ้ยน้องเต้ตัวนั้นไม่
ใครก็
skill กับดักด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
มีตัวนี้มีกับดัก
ปุ่มไหนพี่ไม่รู้ skill อ่ะ
ชอบตัวนั้นอ่ะเล่นง่าย
ตัวพี่ไม่มีตัวผมมี
ตัวที่มัน
ใช่ไหมแต่ละตัว
เอ้ยตัวพี่มีปะ
skill ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ตัวเขียวๆมีใช่ไหมตัวเขียวมีปะ
มี
ไอ้
ใช่
ตัวนึง
แต่กี้มันมึงตายเร็วจังวะ
เอาเดี๋ยว
ที่โอที่โอ
ไม่คือถ้าเน็ตกดเข้าชมมันจะเล่นไม่ได้รอบถัดไปต้องกดเล่นเข้ามาดูแทนด้วย ไอ้ผู้ชมมันคือแบบเป็น
เอ๊ะแต่พี่ตั้ง ใช่ใช่เออว่ะแต่พี่ตั้งห้อง
spectate นะ
ฮัลโหล motherfucker
ว่าเข้า พี่ตั้งห้องว่าเข้าชาได้นะ
ไม่เน็ตมันกดตรงดูมันไม่เล่น
อ๋อเน็ตจะดูเฉยๆได้เน็ต ผีอยู่ไหนอะผีอยู่ไหนอะเฮ้ยไปไกลๆกูเฮ้ยจุ๊บ ใครเป็นใครเป็น
ผิวข้างล่าง
ใครเป็นเนี่ยตอนนี้ไอ้ผีสีน้ำเงินเนี่ย
ไม่รู้
มันไม่ยอมบอกมันไม่ยอมเผยตัว
ไอ้วะ
กับดักชิบหาย ไม่ได้เลยเมื่อกี้มัน hello motherfucker อยู่จำได้ใช่ไหม ไม่เอาค้อนไปแดก
เต้เต้เพิ่งเต้
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้
เอ้ยแข็ง เอ้ย
ไม้ยา เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม ไปละ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ มายงมายิงมายงมายิงอ้าวอ้าวเอายังไง ยิงแม่งยิงแม่ง ฮึบ
โอ้โหโดนลุงอีกกู
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเนี่ยเอาใช่ไหม มาสิ
โอ้ยมัน
มาสิ
กูไก่
มาสิวะมาสิวะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมนี่แน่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 
ตาย
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
ไอ้
ชุบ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 
เออเออเออ แล้วไม่มีใครมาช่วยกูลุมยิงเลยเหรอเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่
เรา stronghold พี่ เรา stronghold กันว่ะ
ใครตัวหนึ่งใครตัวหนึ่ง
เราเป็นผีคนว่ะ
เอาไปฆ่าตัวเอง
ใครตัวหนึ่ง
ม่วงนี่แหละ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาหนีเขาหนี
ฆ่ามัน
ตรงสุสานตรงสุสานตรงสุสาน
ไล่ผี ฆ่าผี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่หา item ก่อนหน่อย item หมด
จะเอ๋
อะไรพี่ไม้ อะไร
เฮ้ยพี่เอ้าเอ้ยเอ้ยไปไกลไปไกล อย่านะอย่านะ โดดหลบก็ได้วะอย่านะอย่านะ เฮ้ยแม่งตามว่ะเฮ้ยแม่งตามว่ะใครก็ได้ยิงมันที เอ้ยหลบ
โอ้โห โอ้โห
อ๋อนี่ไม้ใช่ไหมไม้อยากเปลี่ยนร่างไหม ไอชิบหายสองคนอ้าวได้มาอีกหนึ่งศพ
ไม่ตาย
เจนเขาเกิด
ตาลตาลเครื่องลูกบอลใส่มันตาลเครื่องบอลใส่มันตาล
อะไรแหลกอะไรวะเนี่ย โอ้ย
ตาลพี่ช่วยตาลพี่ช่วยตาลพี่ช่วยพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ตาล
เอาพี่
ตาล skill ใส่มัน
ไอเกิดวะ
อุ้ย
ตาล ตาลเดี๋ยวพี่หาย
เกิดมาเจอตี
เอ้ย
เอ๊ะทำไมผีเยอะจัง
ผีมันเกิดเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โหที่ฆ่าไปนี่ไม่ช่วยอะไรเลยอ๋อเอ้ย7 วิว่ะชนะแล้วว่ะไวไวไว มาตี้ไอ้ผี มาตี้แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเอาสิ ชนะว่ะชนะว่ะ บอกเลยจังหวะนี้ใครอยู่ทีมพี่เนี่ย
พี่โยแม่งแต้มเยอะชิบหาย
ใครอยู่ทีมพี่เนี่ยพี่พาวินบอกเลย
เอาว่ะ อยากให้พี่โยเป็นผีทุกคนลุมพี่โยอย่างเลย
เฮ้ยตาแรกพี่ก็เป็นผีไปแล้วนะ
เฮ้ยเรียกเจมมาเล่นแล้วเจมเข้าเกมมา
มาว่ะมาว่ะ
นี่พ่อหนุ่มชุดขาวอยู่ด้วยคน
เอาดีพี่โอมาลองเสี่ยงดวงกัน
ไม้ไปไหน
โด
เธอ แบ่งอาวุธให้พี่บ้าง
พี่โอเข้ามาหน่อยเยอะนะ
ขออาวุธให้พี่ป้องกันตัวเองบ้าง
พี่โอพี่โอพี่โอ
พี่ต้องการอาวุธตอนเนี้ย
ไม่ เอา
ผีเดียวคนเดียวเหรอ
อ๋อคนนั้นแน่เลยคนอื่นอ่ะ
พี่ปรับปุ่มใหม่พี่กดแท็บดูไม่ได้ว่ะว่า scoreboard กดตัวอะไรพี่ลืม
เขาลุมเขาเร็วๆลุมเขา เฮ้ยสองคนผีสองตนบ้านเดียวกัน
คนเดียว
ต้อง
สอง
มีสองป่ะ ถ้าตอนนี้มีกี่คนอ่ะ
แล้ว เห็นสองจุดแดง
ใครกดแท็บใครกดอันนี้อ้าว
อ้าว
ไม่มี ไม่มีผีเหรอ
เจอน้ำยาชุบไปดิ
มีอีก
อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่ามีผีตัวเดียวอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
มีตัวเดียวครับมี7 คน
โหงั้นผีลำบากนะโดนยิงก็ตายเลยเนี่ย
ต้องเล่น8 คนอ่ะถึงสนุกเพราะว่าผีจะเป็นของ
8 คนจะ
คนนี่คนมันไม่เต็มไง
เน็ตไงเน็ตเข้ามาดูเฉยใช่ไหม
นี่ไงมาแล้ว
รอจบนี่ก่อน
แต่รอบหน้าคนน่าจะเยอะ
นี่ไงเข้าเอ้ยมีคนเข้าร่วมเกมมาแล้ว 2-3 คน
เอ้านี่ก็ผี2คนทำไมเมื่อกี้สุ่มผีตัวเดียวอะ
เฮ้ย เต้
ได้ Holy Water
แบ่งของให้พี่บ้างแบ่งของให้พี่บ้าง
ไม่มีอะไรเหมือนกัน
อีกแล้วกูไม่มีอาวุธป้องกันตัวอีกแล้ว ข้างบนสะพาน สะพาน ไปแล้วเว้ยไปแล้ว
อ๋อวืดไปดิ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยมีผีกี่ตัวเห็นตัวเดียวอยู่ใช่ไหม
2 คนนะ
นั่นตายเลยไหมล่ะมึง
ผีสองเหรอ
พี่เนียนไม่เป็นผีตัวใหญ่ด้วยไง
โอ้มีผีสาม
ไม่พี่ไม่เป็นผีตัวใหญ่เว้ยอีกคนนึง
ตอนนี้ผีสามคนสี่ว่ะโอ้ผีตัวใหญ่ ไม่เห็นกูนะไม่เห็นเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คืออะไรวะ
ผียังไม่เห็นเราว่ะ
ทำไมลุกไม่ขึ้น
อ้าวสวยงามว่ะ
เฮ้ยผีตายเหรอ
ใช่
อันนี้มันมุดดินอ่ะมันทำอะไรอ่ะ แอบเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันแอบแน่เลย skill มัน มึงโผล่มาสิมึงโผล่มาสิ มึงโผล่มาสิมึงโผล่มาสิ นี่แน่นี่แน่ มันแอบ skill มัน ตาลไปเหยียบมันดิมันมาแล้วมันมาแล้วฆ่ามัน
ไหนอ่ะ
ไม่
ลุมฆ่ามันลุมฆ่ามันเรียบร้อย
เจ๋งนั่งโดนลุมอ่ะ
เน็
<laughs> เอาเนมนี่หว่า
ตมาก
เฮ้ยมีคนนึง
ไอตัวนั้นใครอ่ะทำอะไรอ่ะนี่แน่
คือใคร
ลุมมัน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 
ใช่ใช่
นี่แหละพลังของมวลมนุษยชาติเฮ้ยแม่งแปลงร่าง
เฮ้ย
เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะเมื่อกี้โดนน้ำมนต์ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
พี่ผีตัวนี้โหดมากอุ้ยค่า
จบเลย
เดี๋ยว
สาว
จิบหาย skill เดียวตายยกวงเลยเหรอ เนียนกัน
เอ้าเน็ต ได้เล่นแล้ว
เอ้ยทำไมมาลงกลางวงวะ ไปไปไปเอ้ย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 อย่ามายุ่ง จิบหายแล้วโดนผีลุมเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ย โอ้ยยิงหนามอีก
บอกเลยการเดินทางไม่ได้
อุ้ย slow อุ้ยมี slow ด้วยอุ้ยอุ้ย
เออโยโดนแถ
ขี้โกงว่ะ
มีโคตรเยอะ
ขี้โกงว่ะลุมแถใส่กันอย่างนี้ไม่ไหวว่ะ
กี่คนวะเนี่ยตอนนี้
เอาเจมาว่ะ
9 คนโอ้มาว่ะ
ผีสองแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
เนี่ย
เจมา
คนอะไร
กดดูยังไงเนี่ยดูพวก
ถ้าเปลี่ยนปุ่มไปมันไม่รู้ว่าต้องเช็คปุ่มมันเองถ้าปุ่มดั้งเดิมจะเป็น Q ใช่แต่คนเปลี่ยนปุ่มมันจะไม่รู้ไง
ผีสองผีสอง
ถ้าไม่ได้เซตไว้ เอาแล้วใครมาแย่งของกูไปวะเนี่ย
อุ้ยมีผีตั้งสองตัวน่ากลัวมาก
ไม่ไม่
พี่เจออยู่ตัวหนึ่งใครโดนผียิงอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ลบลบ
ไม่เดี๋ยวเราจะปล่อยพี่เราตายอย่างนั้นอ่ะ
ไม่นี่พี่อุตส่าห์มาช่วยนะทำไมทำอย่างนี้
โอ้
ใครอยู่ข้างบนอ่ะ
ใครว่าวะ
ใครดูเอ้าเอ้ย
เต้นเขาอยาก
ไม่มี
ไอตัวกลางสะพานลุมมันเอ้าชิบหายชิบหายผีใหญ่ไหม
อุ้ยผีเป็นสาวแล้ว
เอ้ยหมูหนี
เฮ้ยไม่ลงพลาดกันไหมไม่ไม่
ไม่
ใครทำอะไรไม่รู้กูไปละใคร
เขาช่วยไม่ได้
นั่นไง
ทำอะไรไม่รู้กูไปละ
อุ้ยไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเต้นเต้นอุ้ยจากหน้าจากหลังเต้นเต้น อุ้ยเขามี holy water ว่ะ
เอาช่วยใครคุณเต้เต้มีเต้ไม่ล่อผีมาหาเราว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เต้ฆ่าอีก
ได้เหรอ
เอาอีไหมค่ะ
เต้พี่ช่วยเต้พี่ช่วย
<laughs> พี่
โดนกูด้วยเอาอะไรเนี่ยเอา
โอ้ยโอ้ย
เต็ง
อุ้ย ผีเยอะมาก
ใครเนี่ย
เยอะมาก ต้องมีใครหลบสักที่
โหต้อง 11 คนอ่ะ
ต้องมีใครหลบ
โห ผีอยู่ไหนบ้างเนี่ยโห
ไอ้คนอยู่ไหน
สี่คนสี่คนต้องมีคนแอบโชว์
ผีเจ็ด
เต้
ตัว
ชิบหายผีเจ็ดหู
เต้ตายยัง
ผีเจ็ด
เต้ถ้าเต้ตายพี่รู้เต้หลบ
หูผีเจ็ดหูผีเจ็ด
พี่โย
หูผีเจ็ด
พี่โยตรงนี้เนี่ยเหรอ
หูผีเจ็ดหูผีเจ็ดเอ้ยไม่เอาผีใจะเย็นโอ้กูใส่แอบตั้งนานโอ้โห
ตรงนี้เนี่ยเหรอพี่โย
พี่โยอย่างเนียน
ซึ่งว่ะสหบาทาว่ะ
เขาเหลือ3เมื่อไหร่จะตาย
ไหนพี่โยอยู่ไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
ตายแล้ว
ตรงนี้คนหนึ่ง เคี้ยวขึ้นไปได้คนเดียวเหรอ
ขี้โกงว่ะพรุ่งนี้พี่อุตส่าห์มาแอบทำไมมาไล่กันวะ เหลือ3 คนอ่ะแต่ไหนก็เป็นผีแล้วเอ้ยฝ่ายผีต้องชนะแล้วเว้ย
ใครว่า
พี่เห็นละพี่เห็นละ
ข้างใน
พี่เห็นละพี่เห็นตอนไกลๆละเอามาลงมาเอามาลงมา
ไหนวะ
เอาตัวนี้แถไม่ได้อ่ะ
คนนี้แหละ
ตบเอาตบเอาเอ้ย ข้างหน้าเอาทีข้างหน้าเอาที
โอ้เดินระเบิดด้วย
โอ้โห ตัวใหญ่อ่ะ เสียจังหวะหมดเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้คนนึง
20วิ ตรงไหนแล้วเธอ
บนหลังคาเนี่ยนะ
เห็นจุดไหมมันอยู่กับตา ฟ้าหรือว่ามันอยู่
ไม่ พี่กำลังไล่คนนี้อยู่ โหโคตรผิวความผิวนี้
เขาบัก
เรียบร้อยว่ะ
เรียบร้อยเสยว่ะ
เรียบร้อยเฉยว่ะ
เล่นผีคือมันต้องรู้
ไม่รู้แต่
skill ของผีแต่ละสีด้วยอ่ะมันก็ยากหน่อย
จะมีสระโอ้โห ทำไมเราต้อง
10 คนมา
10แล้วว่ะ
10 คน
Motherfucker ใคร อย่าเนียน
อยู่ข้างหลังตาอีแอด
นู่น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 สะพานนู่น
ฮึบฮึบ บิ๊กบอมว่ะ
เที่ยวไปด้วย
มาดิผีมันมีแค่2ตัวเราเก็บอาวุธมารุมฆ่ามันกันเนี่ยไอตัวตรงนี้เนี่ยอ้าวคนข้างหน้าชิบหายแล้วไม้แข็งใจไว้
นั่นกูโดนอีก
ข้างหลัง
ไม้แข็งใจไว้ ยิงมัน ช่วยกันช่วยกันพี่จุกอยู่พี่จุกอยู่ ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย
อะไรจะแดกกู
ไม่ ทำอย่างนี้ไม่ไปไกลๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่ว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 ย
เขายิงมันช่วยอยู่ในดอกละ50เลยเด้
ไอ้น้องเต้มันเป็นผีเชื่อพี่ไหมแม่งเงียบๆเงี้ย
เป็นไม่เป็น
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยตายว่ะตาย ไอ้สัส
เอาใครแย่งกูกินเลือด
น้องเต้ Holy Water ทำอะไรได้อ่ะ
ถ้าใช้โดนทีเดียวเปลี่ยนเป็นคนเลย
เอาไม้อยากกลายเป็นคนไหม
วอลลี่อ่ะ
อุ้ย
เปลี่ยนเป็นคน
ไม้อยู่เฉยๆนี่เป็นไงล่ะ เอ้าชิบหายนี่ใครวะเนี่ย ไอ้ผี เอ้ย
อีเจน
จุกหลบเราต้องจุกหลบ เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าทำอะไรหรอ
ฮะ พี่อยู่ทางนี้พี่ยิงมันพี่ลุมมันอยู่
เอาช่วยไว้แล้ว
เรียบร้อยโอ้โหยิงจะตายอยู่แล้ว
อยู่ไหนกัน
อยู่ไหนอะน้องชุดแดงน้องชุดแดงผีอยู่ไหนอะ
อ๋อ
ไม่รู้
ตรงสะพานตัวเดียวชนะ
ได้ไงได้ไง
เอ้
ละ
ย
ผีเป็นหนึ่ง
มันต้องเล่นประมาณ8 คน
ตอนนี้10นี่ไง รู้สึกว่าจะตั้งห้องไว้12คนอะสูงสุดตอนนี้
ตามเกม
เต้เป็นแน่ตอนเนี้ย
ไม่อย่ามาอยู่ใกล้กันนะเนี่ยเดี๋ยว
นี่มันกดดูแต้มปุ่มไหนวะพี่จำไม่ได้วะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยผี3 ตัวอย่างไวเลยล่ะ
ไม่เป็น เอ้า
เต้เต้เต้ เต้
เฮ้ยเดี๋ยวหาอาวุธกันวะหาอาวุธกันวะ ใจเย็นนะผีละสองผีละสอง
งานดีงานดี
ใครเก็บ
เต้
Holy Water ไปอ่ะ
เข้ามัน
กูโดนอีกแล้วกูโดน
ทำไมมันโดนทุกรอบเลยวะ
โอ้ยอะไรนักหนาวะกับกูเนี่ย
แข็งซะลุงมันไอ้ผีตัวเนี้ยอย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
เต้ เต้มาทางนี้วะ
พี่เหนือ
แข็งซะเอื้อเอ้ย
เดี๋ยวพี่โย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่ละนี่มันอยู่ดีเป็นดงผีไปเลยเนี่ย
อุ้ย
พี่โยพี่โยมีวอลมีไหม
เป็นข้าเขา
มันเติม
แค่ผี9ตัว
พี่โย
เฮ้ยผีทุกตัว
จบแล้ว
ผีทุกตัวใจเย็นๆผีทุกตัวใจเย็นๆ
เดี๋ยวพี่เต้ง
ดักหน้าดักหลัง
จบแล้ว
ไม่ตายก็ยอดมนุษย์นั่นแหละ
เฮ้ยชิบหาย
ใครเป็นอ่ะ
คนนี้ใครอ่ะเธออย่าเพิ่งทำเราเดี๋ยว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 โดดใส่กูใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหมฆ่ามันไหม
อุ้ยเต้งเขาโดน
แล้วตามกูจริงจังชิบหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหม
ตานี่ไปด้วย
ไม่
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ากูโดนอีกแล้ว
ไหม
หาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อน
ไหมเดี๋ยวฉันช่วยไหมเองไหมตัวไหน
เฮ้ยพี่ได้หอกศักดิ์สิทธิ์มาว่ะ
ไหมมาไหมมามา
โอ้ผีเยอะอีกแล้วอ่ะ ตีแน่ตีแน่700ว่ะโอ้ยหอกโคตรแรง
เอาหัวพี่โยพี่โยจะเอาเหรอ
อุ้ยมีคน
เอาใช่ไหมนี่น้องเต้ใช่ไหมเนี่ยน้องเต้ใจเย็น
อืมอืม
เอ้ยเอ้ยอ้าวโอ้ยไอเฟมไอเฟม
อือ
ดิฟ น้องเต้ตายตายชัวร์
ไม่ตายหรอกพี่
เฮ้ยนี่
เรียบร้อย
พี่เนมช่วยพี่โยทำไมอ่ะพี่โยจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยหอกโคตรแรงเอาหอก700 damage ว่ะถ้าศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เอาเหรอ ไม่รู้ไม่รู้
พี่โยแบบโดนโคตรเจ็บอ่ะแล้วโดนดึงเชือกตอนกระโดดอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกนัดละ200เองเจ็บที่ต้องตายแล้ว
ไม่ใช่คือ เจ็บมาตอนโดนกัดไง
ตัวนี้ตัวนี้
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
Unstable Holy Water นี่มันทำให้ผีแปลงร่างใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
เอ้า จัดการผีเขียวก่อนจัดการผีเขียวก่อนผีแดงปล่อยไป
นี่แน่
ฆ่าผีเขียวเอา
มันแปลงร่างว่ะ เอาผีฟ้าตัวเดียว เอาหน่อยเอาหน่อยทุกคน เอาหอกไปกินนี่700
พี่เนม
โอ๊ยโอ๊ย
damage
พี่ดู
โอ๊ย
อาวุธนี้มันชื่ออะไรพี่
ทำไมเต้ไม่เก็บ
มันชื่อ
ผีฟ้าจะตายผีฟ้าจะตายผีฟ้าจะตาย
แฮมเมอร์
ผีฟ้าตาย
อะไร สีแดงสีแดงสีแดง
อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ใครล่อคนตรงนี้มีหอกอยู่แล้วปาหอกให้
มันระเบิดมันระเบิด
700 damage ไปสิ ผีแดงก็ตายผีแดงก็ตายผีแดงตายผีแดงตาย
พี่ผมได้ป้อม hammer แล้ว
ผีฟ้าผีฟ้าเอ้ยไม่โดน
โอ๊ย
ผีฟ้าวางกับดัก ลุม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 ยิงลุมยิงลุมยิง
ได้เหรอสีฟ้าเนี่ย
เออ
เดี๋ยวคิวตายเลย
รู้สึกสะใจ
ไอ้สะใจ สะใจเมื่อวังมากอ่ะ
นี่ถ้าเป็นดีนะนี่โหมดผีถ้าเป็นโหมดฆ่ากันนี่คงแบบสะใจกว่านี้เยอะ
ไม่หมดค่ากันพี่สู้ใครไม่ได้หรอก
ใช่ไหมพี่โย อืมไม่ถ้าสมมติพี่โอชนะขึ้นมาพี่โอคงขำแบบ เหมือนได้ยึดครองกิลด์นี้อะไรเงี้ย
โอ้ อย่าไปรอพี่จะคุยไปสัก7 วัน
<laughs> พี่เอางั้นเลยนะ
เอาค้อนไปอีกอันนึงเออ
เอา
ตายเยี่ยม
ไป เราออกกัน
มาแล้วมาอีกตัวมาอีกตัวตรงกลางมาอีกตัว เอาระเบิดไปแดก เอาค้อนไปอีกอันนึง นี่ใครเนี่ยไอผีตัวขาวนี่ใครเนี่ยที่
อุ้ยพี่ตกอีกแล้วพี่ตกอีกแล้วพี่ตก
ไล่ตาลอยู่แบบเฮ้ยไล่ตาลเอาเลยไล่ตาลเต็มที่เลยไม่ช่วยเว้ย เอาเลยเต็มที่เลย
เดี๋ยว
ว่า
ส่งมาตรฐานหน่อย
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
โอ้โห
พี่โย
ตาลสองตัวตาลสองตัวตาลสามตัวชิบหายแล้วกู
อุ้ย
เป็นดงเลย
อุ้ยติดกับดัก
ตายตาย ตาล ยุสาช่วยตาลทำไมตาลทำกับพี่อย่างนี้วะ
เอาทำไมพี่โยเป็นอะไร
พี่ตาย
เอ๊ะ
อย่าอยู่เลยดึงได้ เสร็จตู
เอ้ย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 
อยู่นู่นว่ะอีกคนนึงว่ะนั่นมันน้องเต้ว่ะน้องเต้อยู่ตรงสุสานว่ะทุกคนตีโอบตีโอบเร็ว45 วิ
สัตว์เอ้ย
สุสานว่ะสุสานว่ะ อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
เฮ้ย ผีเยอะ
คนเดียวอ่ะใครวะ
น้องเต้มันโดดอยู่เนี่ย
เต้หลบเหรอรู้ที่หลบเต้ละ เฮ้ยเขาเปลี่ยนที่วะ
นี่ไงเต้
ไม่มันวิ่งอยู่เนี่ย ไม่ใช่น้องเต้หรอคนเนี้ย
ให้กัน
พี่จำชุดมันได้
เต้
พี่จำชุดมันได้10 วิทุกคน
อ๋อ สองคนหนู
ฮิวแมนเหลือหนึ่งเองมันขึ้นโชว์ว่าฮิวแมนเหลือคนเดียวอ่ะ
มาว่า
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใครตาย
ลุมกันเป็นดงขนาดนี้
เออ
ใครมันตัดหน้าผมใคร
ผีเองเดียว
กันได้
น้องเต้
อุ้ย
น้องเต้ผีตัวนี้มันเอาอ่ะผีตัวนี้มันเอาอ่ะเอามาหน่อยเอามาหน่อยว่ะเอามาหน่อยว่ะ มันซ่าว่ะมันซ่าว่ะเนมใช่ไหม
เอา
ชิบหายเอ้ยน้องเต้ ว้าเดี๋ยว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 โอ๊ย เฮ้ยกินเลือดกินเลือดไปต่อ